ว่าใช่ไม่ใช่เพิ่นว่า
นี่นะคะก็ ตุ้มมาหอมกัน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่แล้วคุณเหน่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คือกินแล้วอ่ะอย่าอย่าหันมาเคี้ยว
คุณเหน่งเขินเลย
เป็นยังไงแปลกๆนะคนมาผมคนยาวเลย
<laughs>
เด็กหัว
แต่ว่ามันมันดื้อเรื่องมือใช้คือมีเนาะอีกน้อยเนาะ
แต่ว่าไอ้สองตัวข่อยค่าอย่างนึงเขาบ่ค่อยไปหลอก เขาก็เลยบ่ค่อยหัวมาใด
บ่จับเลยโอม ตอนไหนยังบ่เอาเลย ตอนในเดือนหนึ่งผ้าครับทำบันบะ วุ่นกลับมาทางเราบ่จับอีกเลย
เอาดื้อทั้งนี้
เจ้าเทวดาพ่อ
เขาบ่หาบ่หันใส่กับ
ไปออยไฟเบิด
มอเตอร์ไซค์คอยทั้งสอง ยกหอดโหล
โอ้ย
โอ้อะไรต้มไข่เนี่ย
เป็นจังไดลุงแซ่บ
แซ่บอ่ะ สุดยอด
ต้มไข่ต้มแปดนาที
กรอบนอกนุ่มใน
ต้มแบบคำนวณเวลา
กรอบนอกนุ่มใน
ต้มต้องดูเวลา
กรอบนอกกินเปลือกด้วยเหรอ อ๋อเปลือกเป็นกรอบ
เปลือกมันกรอบ
กรอบนอกอยู่นะเปลือกกรอบ
จับไม่ได้เลยแปดนาทีนี่ไข่มันกระสิพอดีพอดี
นะคะคุณย่องสวัสดีค่ะ คุณ
แปดนาทีไปให้คลิป
คุณยุ้ยสวัสดีค่ะคุณสุกันดาสวัสดีนะคะ
ต้มไข่ก็แปดนาทีนะ มันจะได้สวย ถ่ายคลิปก็แปดนาทีก็พอดี
อืมเนี่ย
ดังๆกันตอนนี้กินเจลอะไร
โอ้
โอ้ไปทำส้มผู้สาวบอก
ลุงใส่
นะ
พ่อไปใส่เสื้อกันหนาวมาแล้ว
พ่อหยอด
หนาวแบบเด้อ
เอ้าปลาแดกให้จริงปลาแดกอ่ะ โอ้หอมติ่งอยู่อ่ะตอนไหนมีเจ้าหอมปลาแดกอยู่ไหม
โอ้ยปลาแดกเป็นตัวแซ่บไปเลยป่า
ทุงน่ะนะไหว้ขวาทุงเลยอ่ะ
มันมี
ทุงนึงเลยว่ะ
มันมีซีกับปุ๊กด้วยล่ะ
เออมาจ้อมันมาจ้อเลยอ่ะมันมีสีที่ภาษา หอมหอมในถุง
มันหอมแห้งเมื่อก่อน
เอาอยู่เอามืออยู่
ขึ้นมาขาวดิ
ปลาแดกใช้ประมาณจะสร้างกระเจ้าเลยแซ่บแซ่บ ปลาแดกปลาสลิดเธอก็ไปฉีกกินมันเลยแซ่บว่าซั่น
อร่อยมากเลย
มากหอม
สุดยอดเลย
ไม่ยังอีกเก็บสิเบิกว่าตำทูยังมาแรก
ป้าสองบ้าน
วัดคือกลาง
แม่นบอก
คุณจันทนาสวัสดีนะคะ คุณสุขนะคุณศักดิ์คุณสุข
ส
สวัสดีค่ะ คุณเจริญ คุณสิริประภาสวัสดีนะคะ
มาท่านได้เฮ็ดเชื่อกับแต่ชอบหมู่นั่นมีปี
อะไรก็สอบรับเลยแหละ เบิ้งหน้าผมได้รับเป็นพ่อเพื่อน
มาแล้วป้าก็จะฟ้าเมื่อ
อันนี้อะไรพี่ซุปเห็ดกระด้าง
เห็ด
ซุปเห็ดกระด้าง
สิริประภาคุณเหน่งก็รวมกับทุกคน
เลย
สวยมาต้องล่างพี่ตั้ม
ค่ะน้องเมย์กับคุณเหน่งถ้ามีเวลาก็จะมานั่งทานด้วยกันนะคะเนาะนอกจากว่าน้องไม่สบายนะคะ
ตั้งนานพี่ตั้มกินสองนาทีไม่ได้
หอยหอยเนี่ยผู้ใหญ่ตักเอาเลยไหม
ตักแน่ลุงเบิ่งได้รับเนี่ยได้มากินแต่ไข่
โอ้กินหอยกูมือเนี่ยเบื่อเนาะ
คุณสิริประภาสวัสดีค่ะคุณจันทนาหิวเลยมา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 นี่นะคะ
เมื่อวานอยู่หลังบ้านนี่นะเขาไถกันอยู่ด้วย
ไปงานนะคะตอนนี้
พี่อนุวัฒน์ก็มานะคะ
ไม่เห็นมันไปเมามาเอาไป
อืม
วานอยู่หลังบ้าน
ขึ้นได้ไปขึ้นได้แบบนั้นเป็นตรงเลยหวานคอสมอส
เดี๋ยวเสียเฮิงบอ
รอหอยอยู่ครับลุงหอยดูครับหอยดู
ถ้าบอกไอถ้าไอกินตำกินปลาแดกมันจะไอตื่น
ทุกคักเนาะ
คักเนาะ
เละ
สุกจนเละนะคะ
ไปกระซิบว่ามุ้ยคำเลย
อะไรในปาก
คำที่สองก็ยังเหมือนเดิม
ไม่ต้องเคี้ยว
เหมาะกับเจ้าหญิงดาด้า
เอาเกมไปแอนได้ได้
หญิงดาด้าได้ยินบ่หูน่ะ
โอ้
มันตรงนี้มันมีอะไรอ่ะ
โอ้ส้มตำอีกแล้ว
อันนี้เหมาะสำหรับเจ้า
ยอดเลย
น้องเมย์